สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับเป็นวิธีการเชื่อมต่อนะฮะหูฟัง Adidas ครับ พร้อมกับการใช้งาน Application Adidas Headphone อีกด้วยครับ นี่คือหูฟัง Adidas นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมเลือกเป็นรุ่น เอฟ ดับเบิลยู ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือว่า Forward ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะผมต้องขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ Remote Control นะฮะของรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่า Remote Control ของเขาเนี่ยมีอยู่ สอง ฝั่งนะฮะ สังเกตง่ายๆครับปุ่มเปิดปิดนะจะอยู่ฝั่งนี้เสมอนะครับ ฝั่งที่มีรีโมทฝั่งที่มีปุ่มกด สาม ปุ่มกดแบบนี้นะครับ วิธีการเปิดก็ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณกดตรงกลางนะฮะ ค้างไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปิดนะฮะห้าประมาณ ห้า วินาทีนะครับ อันนี้เปิด ห้า วินาทีนะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เมื่อมีสีน้ำเงินปั๊บเราก็ปล่อยมือครับ สีน้ำเงินจะกระพริบแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องนะฮะพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วครับ หลังจากเครื่องที่พร้อมเชื่อมต่อนะฮะ เราก็หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปเชื่อมต่อในบลูทูธปกติก่อนได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดบลูทูธครับ เปิดบลูทูธมาก็จะเจอ หูฟังนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ หลังจากการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเข้าไปที่ Application Adidas ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็เชื่อมต่ออยู่เด้อ ครั้งนะฮะ อ่า Start Setup ครับ ครั้งแรกจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยครับ อ่า เลื่อนนะครับ กดลูกศร ในแอปพลิเคชันก็ทำได้หลายอย่างครับ ก็จะสอนนะฮะ ใส่อีเมลเข้าไปด้วยนะฮะ เพื่อจะได้รับข่าวสารจาก Adidas ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ จะมี สาม ปุ่มกดที่ที่เราเห็นชัดๆเลยนะฮะ จะมี Action Button นะครับ Equalizer นะครับ แล้วก็ Status นะครับ Action Button คืออะไรนะครับ ก็คือปุ่มกดต่างๆนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้นะครับ มี สาม แบบนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Equalizer นะครับ Equalizer จะเป็นแนวเพลงต่างๆนะครับ Adidas ก็คือแนวเพลงที่เป็น Active นะครับ Rock อ่ะก็มีแนว Rock นะครับ แนว Pop นะครับ แนว Hip Hop นะครับ Electronic นะครับ Vocal Boost นะครับ แล้วก็ Custom ก็คือปรับแต่งเองนะฮะ ตามความต้องการ ชอบเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำแบบไหน สามารถปรับแต่งเองได้เลยทันทีนะครับ แต่หลักๆก็เลือกเป็น Adidas นะฮะ ก็จะเป็นหูฟัง Active นะครับ แล้วก็เสียงเพลงที่ออกมาเนี่ยก็จะเหมาะสมกับแนว Active ที่สุดนะครับ ตรงนี้เราไม่แก้ไขนะครับ แล้วก็ status ด้านล่างนะครับ ก็คือจะมีเขาเรียกอะไรสถานะก็คือเป็นการเชื่อมต่อนะครับ จะมี playlist นะครับอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็น playlist ของ Adidas เองนะครับ หรือว่าเราจะเปิดจากนะฮะแอปพลิเคชันในการเล่นเพลงของเราเองก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music นะครับ Spotify ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ปุ่มหูฟังคืออะไรอ่ะกดปุ่มหูฟังเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกการ Connect นะครับ หลาย ๆ ตัวนะฮะ ก็จะมีทั้ง อาร์ พี ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว Adidas นะครับ มารวมไปถึงรุ่นอื่น ๆ ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ในแอปพลิเคชันหาไม่เจอนะครับ ให้เรากดคำว่า add new headphone นะฮะ ก็จะเจอนะครับ ไหนดูฟันเฟืองซิมีอะไรบ้างนะครับ เป็น setting นะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น equalizer นะครับ action button นะครับ about this device นะครับ general นะครับ ก็เป็นข้อมูลของแอปพลิเคชันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของตัว equalizer นะครับ ในการปรับแต่งเสียงเห็นไหมครับนี่เป็น custom เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ออกไปทำอย่างอื่นสิ action button มีอะไรบ้างอ่ะก็จะมีเลือกนะครับ มี single นะครับ triple นะครับสามครั้งนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ดูรายละเอียดแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน หนึ่งจุดสองสอง นะครับ ข่าวนะครับ sync ไว้ อันนี้เป็น Quality Program นะครับ ก็หลักๆเราก็น่าจะใช้เป็น Equalizer นะครับ กับ Action Button นะครับซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเชื่อมต่อนะฮะสำหรับหูฟัง Adidas นะครับ แล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชัน Adidas นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานใหม่ๆนะของ Adidas นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ